เมื่อพูดถึงเครื่องบินขับไล่หลายคนมักนึกถึงความเร็วพลังและเสียงคำรามที่แหวกอากาศแต่จริงๆแล้วเครื่องบินรบมีอะไรมากกว่านั้น ไม่ใช่แค่ความเร็วเพียงอย่างเดียว วันนี้เราจะมาดูกันแบบเจาะลึกกว่าบรรดาเครื่องบินขับไล่รุ่นต่างๆทำผลงานได้ดีแค่ไหนทั้งในด้านสมรรถนะความเร็วความคล่องตัวระบบการรบและที่สำคัญคือเรื่องราคาไม่ว่าจะเป็นราคาซื้อหรือค่าดำเนินการที่มหาศาลเพื่อให้เห็นภาพตั้งแต่เครื่องบินรบขนาดเล็ก ราคาจับต้องได้ไปจนถึงสุดยอดเทคโนโลยีล้ำยุคที่มาพร้อมราคาแรงสมศักดิ์ศรี เริ่มจากเรื่องสมรรถนะก่อนเครื่องบินขับไล่มักจะถูกประเมินจากหลายปัจจัย เช่นความเร็วอัตราการไต่การเลี้ยวได้คมแค่ไหนความสามารถของเรดาร์ระบบอาวุธความล่องหนต่อเรดาร์และระยะปฏิบัติการหนึ่งในเครื่องที่โด่งดังที่สุดในช่วงหลังคือ Lockheed Martin F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ยุคที่ ห้า ที่มีความสามารถครบทั้งรบกลางอากาศโจมตีภาคพื้นดินและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณแมค หนึ่งจุดหก แม้จะไม่เร็วที่สุดแต่จุดเด่นคือความล่องหนและระบบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์รอบตัวทำให้นักบินมองเห็นภัยคุกคามก่อนศัตรูตรวจพบ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลแต่ราคาก็สะท้อนเทคโนโลยีที่อัดแน่นขึ้นอยู่กับรุ่น F สามสิบห้า เอ ราคาประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้านดอลลาร์ส่วน F สามสิบห้า บี และ F สามสิบห้า ซี ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ และค่าบินต่อชั่วโมงก็สูงราว สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ถ้าเปรียบกับ เอฟ สิบหก Fighting Falcon ที่เข้าประจำการตั้งแต่ปลายยุค เจ็ดสิบ แต่ยังคงใช้งานกันอย่างแพร่หลายเพราะความน่าเชื่อถือและต้นทุนที่ต่ำกว่า เอฟ สิบหก ทำความเร็วสูงสุดได้แมทสองมีชื่อเสียงเรื่องความคล่องตัวแม้จะไม่มีความล่องหนแบบ F สามสิบห้า แต่รุ่นปรับปรุงล่าสุด เอฟ สิบหก วี ก็มาพร้อมเรดาร์และอาวุธแม่นยำสมัยใหม่ ราคาประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องและค่าบินต่อชั่วโมงเพียง แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ทำให้ยังคงเป็นที่นิยมในกว่า ยี่สิบห้า ประเทศ อีกฝั่งหนึ่งของโลกสุคอย Su สามสิบห้า ของรัสเซียได้ชื่อว่ามีความคล่องตัวสูงที่สุดเครื่องหนึ่งสามารถทำความเร็วแมท สองจุดสองห้า และมีระบบขับดันปรับทิศทางได้ Thrust Vectoring ทำให้บินผาดแผลงได้แบบสุดขั้วแม้จะไม่ล่องหนแต่ก็มีเรดาร์พลังสูงและมิสไซล์ระยะไกลที่สร้างความลำบากให้คู่ต่อสู้ ราคาประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องและค่าดำเนินการโดยรวมมักถูกกว่าตะวันตกเพราะออกแบบให้ใช้งานในสภาพแวดล้อมสมบุกสมบัน จีนก็มีเครื่องขับไล่ยุคที่ ห้า อย่างเฉิงดู J ยี่สิบ Mighty Dragon ซึ่งเป็นเครื่องล่องหนขนาดใหญ่ มีคนเปรียบเทียบกับ F ยี่สิบสอง Raptor ของสหรัฐความเร็วสูงสุดราวแมทสองระยะปฏิบัติการกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไมล์โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงจุดเด่นคือรูปทรงล่องหนช่องเก็บอาวุธภายในและเรดาร์ล้ำสมัยแต่เครื่องยนต์ยังเป็นข้อสงสัยช่วงแรกใช้ของรัสเซียปัจจุบันมีการพัฒนาเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ ซี และ ดับเบิล ดับเบิลยู เอส สิบห้า ของจีนเองราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ พูดถึง F ยี่สิบสอง Raptor ที่มักถูกยกให้เป็นสุดยอดเครื่องบินครองอากาศ มันมีความเร็วสูงสุด Mach สองจุดสองห้า และสามารถบินเร็ว Mach หนึ่งจุดแปด โดยไม่ต้องใช้ Afterburner Super Cruise พร้อมความล่องหนและความคล่องตัวระดับสูงสุด แต่ราคาก็โหดสุดๆ ต้นทุนการผลิตราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง และถ้ารวมค่า อาร์ และ ดี จะพุ่งเกิน สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หยุดผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เพราะราคาแพงและเทคโนโลยีละเอียดอ่อนเกินส่งออก ค่าบินต่อชั่วโมงก็ราว หกหมื่น ดอลลาร์ ยุโรปมี Eurofighter Typhoon ที่พัฒนาร่วมกันหลายประเทศเป็นเครื่อง Mach สอง ที่คล่องตัวและติดตั้งระบบเรดาร์ อาวุธทันสมัยแม้ไม่ล่องหนแต่การปรับปรุงทำให้ยังน่ากลัวในสนามรบ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องค่าบินต่อชั่วโมงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ Dassault Rafale ของฝรั่งเศสก็เป็นคู่แข่งสำคัญ เป็นเครื่องยนต์คู่ Mach หนึ่งจุดแปด ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอเนกประสงค์ สามารถสลับจากรบกลางอากาศไปโจมตีภาคพื้นได้ทันที ผ่านการรบจริงมาแล้วหลายสมรภูมิ ราคาประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องค่าบินต่อชั่วโมงราว หนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์ อินเดียมี เอช เอ แอล Tejas เครื่องขับไล่เบาราคาถูกความเร็ว Mach หนึ่งจุดหก ราคาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องถูกออกแบบให้บำรุงรักษาง่ายและผลิตในประเทศเพื่อความพึ่งพาตนเอง แม้ไม่เท่าทันยุค ห้า แต่ก็ยังคงเป็นภัยคุกคามได้ถ้าติดตั้งระบบเรดาร์และอาวุธทันสมัย ถ้าเทียบความเร็วอย่างเดียวเครื่องรุ่นเก่าอย่าง เอ็ม ไอ จี สามสิบเอ็ด และ เอฟ สิบห้า ยังคงโดดเด่น เอ็ม ไอ จี สามสิบเอ็ด ทำความเร็วได้เกิน Mach สองจุดแปด ส่วน เอฟ สิบห้า Mach สองจุดห้า ทั้งคู่ไม่มีความล่องหนแต่ชดเชยด้วยความเร็ว เรดาร์พลังสูงและอาวุธหนัก เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ รุ่นล่าสุดมีราคา เก้าสิบ ล้านดอลลาร์ ค่าบินต่อชั่วโมงราว สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ เรื่องราคาซับซ้อนกว่าที่คิดเพราะราคาตัวเครื่อง Fly Away Cost เป็นเพียงจุดเริ่มต้นยังต้องบวกค่าฝึกนักบินโครงสร้างซ่อมบำรุงชิ้นส่วนสำรองและการอัปเกรดตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งอาจทำให้ราคาสูงขึ้นหลายเท่า เช่น เอฟ สามสิบห้า เอ ราคาซื้อ แปดสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ตลอดอายุการใช้งานอาจสูงถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ ด้วยเหตุนี้บางประเทศจึงเลือกเครื่องราคาถูกกว่า ไม่ใช่เพราะซื้อเครื่องแพงไม่ได้ แต่เพราะค่าดูแลระยะยาวจะกระทบงบประมาณมหาศาล และบางประเทศก็เลือกอัปเกรดเครื่องเก่าแทนการซื้อใหม่ ภารกิจที่ต้องการก็มีผลต่อการเลือก เช่นถ้าต้องสกัดกั้นเครื่องบินที่บุกรุก ความเร็วอาจสำคัญกว่าแต่ถ้าต้องรบในพื้นที่ที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศหนาแน่น ความล่องหนและสงครามอิเล็กทรอนิกส์จะสำคัญกว่า เทคโนโลยีก็เป็นหัวใจหลักเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่สามารถติดตามหลายเป้าพร้อมกันด้วยความแม่นยำสูง ระบบ ไอ อาร์ เอส ที ตรวจจับด้วยความร้อนโดยไม่เปิดเรดาร์ทำให้ไม่ถูกตรวจพบและระบบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งช่วยให้นักบินเห็นภาพรวมของสนามรบอย่างครบถ้วน เรื่องอาวุธก็สำคัญ missile ระยะไกลอย่าง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม หรือ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด ของรัสเซียสามารถยิงได้ไกลเกินสายตาทำให้ใครยิงก่อนมักชนะการรบสมัยนี้จึงเน้นข้อมูลและการตรวจพบก่อนมากว่าการเลี้ยวหลบกลางอากาศเหมือนในอดีต แต่ความล่องหนก็ไม่ใช่กรอบวิเศษ มันช่วยลดระยะที่ถูกตรวจพบไม่ได้ทำให้หายไป และในอนาคตเรดาร์รุ่นใหม่อาจทำให้ความล่องหนด้อยลง ซึ่งเป็นเหตุผลที่เครื่องอย่าง Su สามสิบห้า หรือ Rafale แม้ไม่ล่องหนแต่ยังมีบทบาทเพราะระบบรบอิเล็กทรอนิกส์และความคล่องตัวสูง การเมืองก็เป็นปัจจัยบางรุ่นไม่ขายให้ต่างชาติเช่น เอฟ ยี่สิบสอง ไม่เคยส่งออก F สามสิบห้า ขายให้เฉพาะพันธมิตรส่วนรัสเซียก็ขาย Su สามสิบห้า Su ห้าสิบเจ็ด ให้ประเทศนอกกลุ่มตะวันตกจีนก็มี J สิบ และ เจ เอฟ สิบเจ็ด สำหรับตลาดที่ต้องการราคาถูกหรือทางเลือกจากตะวันตก ถ้าจัดตามราคาเครื่องถูกสุดในปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์ เช่น เจ เอฟ สิบเจ็ด เอช เอ แอล Tejas เอฟ สิบหก รุ่นอัปเกรดกลุ่มกลางอย่าง Gripen E Rafale เอฟ เอ หนึ่งแปด อี F อยู่ราว หกสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านส่วนกลุ่มแพงสุดอย่าง เอฟ สาม